ธัญญ่าเปิดใจเล่านาทีเลิกอ๊อฟชัดเจนฝ่ายชายไม่รักเพราะโพสต์นี้ จากประเด็นเลิกราระหว่างธัญญ่าอาสยาม หรือธัญญ่าดาราพัฒน์ทวีนันท์และอ๊อฟสุพนัทที่ต้องยุติความสัมพันธ์แบบแฟนเหลือแค่พี่น้องที่ดีต่อกัน เพราะมีปัญหาเรื่องมือที่สามทางด้านหนุ่มอ๊อฟก็ได้ออกมายอมรับแบบแมนๆตรงๆว่าตนนั้นคุยผู้หญิงอื่นสามเดือน พร้อมทั้งโทษตัวเองเจ้าชู้เอาปัญหาไประบายไปหารอยยิ้มกับทางอื่นล่าสุดธัญญ่าอาสยามได้เปิดใจผ่านสื่อมวลชนครั้งแรกถึงประเด็นนี้มีแฟนคลับส่งรูปมาให้เขานั้นไปไหนมาไหนกับผู้หญิงคนอื่นเขาก็มาขอโทษและบอกเลิกแล้วแต่สุดท้ายก็กลับไปหากันอีกครั้งนอกจากนี้ฝ่ายชายก็มีการลบแชทถึงสองครั้งตลอดที่คบกันมาสามปีซึ่งต้องยุติความสัมพันธ์นี้ลงตอนนี้อยากให้ยุติทุกอย่างไม่อยากออกมาพูดอะไรแบบนี้แล้วเพราะหนักมากๆแล้วโพสต์ล่าสุดของเขาก็ทำให้เห็นชัดเจนว่าเขาไม่ได้รักเราแล้วจริงๆ